เราไม่ทิ้งกันรอบ 2 คลังตั้งงบเยียวยาต่อกลุ่มตกหล่นและกลุ่มร้องเรียน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะสำหรับกรณีโครงการเราไม่ทิ้งกันในส่วนของกลุ่มตกหล่นที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จจำนวน 3.02 แสนรายนั้นนะคะนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ได้เปิดเผยนะคะว่าหากไม่ซ้ำซ้อนกับมาตรการเยียวยาอื่นๆของทางภาครัฐไม่เคยได้รับการช่วยเหลือใดๆและก็ไม่ใช่ผู้ประกันตนมาตรา 33 ก็มีงบประมาณอยู่ 906 ล้านบาทซึ่งทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็กำลังพิจารณากำหนดกลุ่มเป้าหมายและก็กลไกให้ชัดเจนอยู่นะคะส่วนกลุ่มผู้ร้องเรียนเยียวยาจำนวน 2.2 ล้านรายนั้นผ่านกรมประชาสัมพันธ์ศูนย์ดำรงธรรมในพื้นที่จังหวัดต่างๆและผ่านสาขาธนาคารของรัฐก็อยู่ระหว่างการประมวลผลความช่วยเหลือเช่นกันนะคะซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าในจำนวนนี้กว่า 80% ก็ได้รับการเยียวยาจากทางภาครัฐแล้วดังนั้นก็อาจจะเหลืออีกแค่ 20% ที่จะได้รับมาตรการช่วยเหลือจากกระทรวงการคลังอย่างไรก็ตามทั้งสองกลุ่มตกหล่นก็อาจจะไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนเหมือนกับกลุ่มที่ลงทะเบียนสำเร็จเพราะคุณสมบัติที่แตกต่างกันแต่จะเยียวยาในลักษณะใดนั้นให้เหมาะสมก็ยังอยู่ในการพิจารณาอันหนึ่งหลังจากปิดโครงการเราไม่ทิ้งกันกระทรวงการคลังก็ได้ต่อยอดสานต่อโครงการก้าวต่อไปเราไม่ทิ้งกันพร้อมตั้งทีมเราไม่ทิ้งกันติดตามสำรวจและรับทราบความเดือดร้อนพร้อมเร่งเยียวยาฟื้นฟูคืนอาชีพคืนความสุขให้กับประชาชนตลอดจนออกมาตรการเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็สร้างฐานรากทางเศรษฐกิจของประเทศให้แข็งแกร่งรวมวงเงินกว่า 40,000 ล้านบาทนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ